ทำอะไรอ่ะวูดดี้
อ่าวันนี้ก็พานุกกี้มาทานข้าวครับ แล้วก็เอ่อเพื่อเป็นการที่จะ
ยืนทรงตัวดีๆเป็นคุณผู้ชมดูวูดดี้ดิ ไม่ต้องพยายามไหม
ไม่ไม่คือบางครั้งการแต่งตัวนี่นะครับมันจะต้องดูเพื่อนด้วยนะ เพื่อนไม่ได้สูงร้อยแปดสิบนะ
ไม่ฉันติดติดมาจากเทปนู้นอ่ะที่คนหลงลอยกระทงอ่ะร้อยแปดสิบอัพทุกคนเลยอ่ะแล้ว
ขออนุญาตขออนุญาตปึ๊บ
เป็นไงลงจากตึกแล้วค่ะคุณผู้ชมคือนุกกี้ก็ใส่เบาๆแค่นิ้วเดียวเอง
อ๋อรองเท้าแตะ แตะเจ็ดนิ้ว
บ้าเกินไป
วันนี้พามานอกเมืองนิดนึง
จริงบ้าทำไมทำไมนอกเมืองแล้วทำไมบอกฉันว่าต้องแต่งตัวหรูๆล่ะ
ก็อ้าวร้านนี้ไม่ไม่ใช่ไก่กาที่ไหนคุณแต่ร้านนี้คือค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมากๆเลยวันนี้จะพามาดูทั้งเอ่อ เอ่อเป็นแหล่งรวมของดาราเกาหลีดาราไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวเกาหลีนี่นั่นโน่นเยอะแยะเต็มไปหมด
จริงป่ะ
เดี๋ยวมีหลักฐานให้ชม
เซเลบก็มาเหรอ
เยอะแยะ
อย่างนี้เซเลบริตี้อย่างพัทยาอย่างพวกเราสองคนจะพลาดได้ยังไงล่ะใช่ปะ
อย่านับเขาได้ไหม
ทำไมอ่ะ
คงคงเป็นไม่ได้เซเลบ
ทำไม
เขาน่าจะเป็นได้แค่เศษเล็บ
หรือเล็บขบก็พอได้
อันนั้นก็พอได้
ก็พอได้
อืม
ว่าแต่สวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหม
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีสิไหนวันนี้ตั้งท่าจะสวัสดีไง
วันนี้เหรอต้องให้สวัสดีไงก็
อืม
น่าเกลียดอ่ะ
ไม่ได้นะมันเกินไปแบบคุณผู้ชมรับไม่ได้จริงๆก็ทำอะไรก็แบบให้เข้ากับหนังหน้านิดนึง
อืม แต่นุกกี้สวยขึ้นนะครับสวยขึ้นเยอะเลยแล้วก็หุ่นเหินสวยขึ้นมากเลยนะ
เหรอ เหรอ เหรอ
หน้าลอกนิดนึง
อย่าสิบอกคุณผู้ชมจะบอกว่าแพ้น้ำ
ไปอาบน้ำกรุงเทพ
ไปอาบน้ำกรุงเทพมา
ไปกรุงเทพแล้วก็ไปเจอคอลีนไม่ได้
แล้วก็แบบ ใช้ไม่
น้ำสะอาดไง
คือเขาใช้น้ำสะอาดแต่นุกกี้สะอาดไม่พอไงปกติใช้น้ำทะเล
ปกติชินกับน้ำคลอง
ไม่ใช่เราอยู่พัทยาเราก็ใช้น้ำทะเล
อาบ อาบน้ำทะเลเหรอ
อาบน้ำทะเลกินก็กินน้ำทะเล
โอ้ไม่ได้ละ
นิสัยก็เป็นทะเลทะเลก็ค่าตัววูดดี้นุกกี้ไม่เคยจ่ายเขาบอกไม่เคยจ่ายย้ำอ่ะ
ก็มาทำด้วยใจนี่ครับ
อ่าฮะแล้วก็จะด้วยใจต่อไป
ครับงานงานลาดงานหลวงงานจ้างงานจ้างคุณดี้ไม่รับครับรับเฉพาะงานฟรี
แล้วเฉพาะงานฟรีฟังไว้ด้วยนะคะนี่คือหลักฐาน
ถ้าจะ อ่ะอุ้ยไม่ไม่ได้คุณเล่นอันนี้สวัสดีนะ
เฮ้ยไม่ได้เหรอ คุณเล่น ค่ะสวัสดีค่ะพบกับนุกกี้สุดซ่า
สวัสดีครับพวกเรา แล้วเป็น แล้วเป็นที่สุดน่ารัก
ไหนอ่ะ
ซ่า
ซาราตรี
ราตรีเย่
วันนี้เหมือนวูดดี้ห ลืมคิว
ว่า
แบบเอ๊ะจะเป็นนุกกี้ทักก่อนหรือจะเป็นวูดดี้ทักก่อน
ไม่จริงๆก็คือแบบอยากจะให้แบบมีความเปลี่ยนแปลงบ้างตื่นเต้นบ้างเล็กๆน้อยๆใช่ไหมล่ะเพราะว่าท่านผู้ชมไม่เห็นแบบสวัสดีค่ะพวกแบบนุกกี้สุดซ่านุกกี้สุดน่าเหมือนเดิมไงเอาแบบตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้ว
หลุดหลุดบ้างผิดบ้างมีสีสันอืม
มีสันจริง
ใช่
แต่จริงๆอะหลุดคิวจะบอก
อ่าแน่นอน
<laughs> แน่นอนเอาแล้วยังไงเนี่ยก็ตัวพร้อมลูก ผู้ชมก็พร้อมนุกกี้ก็พร้อม
เออแล้วรออะไรครับ
ก็รอให้วูดดี้พาไป
เรียนเชิญด้านในเลยอ่ะ
อ้าวเป็นบ่อยเหรอ
โอ้ย งานประจำอยู่แล้วเรียนเชิญเลยครับ
นะ เรียนเชิญค่ะวูดดี้บอกเรียนเชิญค่ะ
ค่ะร้านเรือไม้ยินดีต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านร้านอะไรนะครับ
ร้านเรือไม้ค่ะ
ร้านเรือไม้เรามาถูกร้านแล้วเนอะแล้วก็ทำไมต้องเป็นเรือไม้ครับเป็นเรือเหล็กได้ไหมครับ อ๋อไม่ได้
ไม่ได้บ้าเขาเป็นพี
บอกไหมขอโทษซาวซาวเล่นซาวเล่นอ่าตอนนี้
อาร์ เซลเล่นเดี๋ยวเราลองไปดูข้างใน ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไม่เข้าได้ไหม
ก็จะพามาเดี๋ยวก่อนเราติดคุณผู้ชมไว้ว่าเธอมีหลักฐาน
ติดไว้ ว่า
ลูกค้าเกาหลีดาราเกาหลีดาราไทยเซเลบมา
ขอโทษนะครับก่อนทำงานทุกครั้งเนี่ยวูดดี้ทำการบ้านมาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า
อยู่ไหน อยู่ไหน
left hand side
left hand side คือด้านซ้ายมือของพวกเรานะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะเพื่อเป็นการยืนยันกับคุณผู้ชมว่ามีจริงของเขาดีจริงที่นี่เขามีของ
ที่นี่ แน่นอน
นี่
ของค่อนข้างดีแล้วก็ดังด้วยอ่ะ
ของนะ ดังด้วยไปค่ะ เทรง
เห็นไหมนุกกี้วูดดี้บอกแล้วนะครับว่าที่นี่นะครับเห็นไหมครับหลักฐานรุ่นร่วน
ล้วนล้วน
อ่าหลักฐานล้วนๆเลยนะครับ
คือแบบบังอะบังอะ บังอะคือคุณผู้ชมคงอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรกันน่ะ
ไม่อย่างอย่างเนี้ยครับเป็นทริปเกาหลีนะครับก็คือหมายความว่าผู้ประกอบการที่เนี่ยนะครับแล้วเจ้าของร้านนะครับแล้วก็พนักงานหมายความว่าผลประกอบการต้องเรียกได้ว่า
ค่ะ
เป้าแตกอะไรก็ว่าไป
อุ๊ย ทะลุเป้า
เออขอโทษทีทะลุเป้าหมายความว่า นัก
ทำยอดได้ถึง
นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะแบบให้ความสนใจมากๆก็เลย
ว่าเป้าตกเป้าแตกออกสื่อไม่ได้นะคะ
พนักงานที่นี่เที่ยวเกาหลีทุกปีเที่ยวต่างประเทศทุกปี
อุ้ยไฮโซเดี๋ยวนุกกี้ว่า นุกกี้ลาออกนะ
แล้วก็มาทำที่นี่
มาทำที่นี่จะไปเกาหลีจะไป
อ๋ออยากไปเกาหลี
จะไปเกาหลีมากเลยตอนนี้เกา
ก็
ไว้ก่อนไม่ได้หรอ
ยังไม่ได้ ติดเลทนะฮะจะดึงเข้าสิบแปดบวกตลอดเลย
ติดเลย คือมี ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยมาที่นี่แล้วมันเป็นกิจกรรมดีๆด้วยนะเขาแบบให้ถ่ายรูปแล้วให้แชร์เนี่ยเนี่ยนุกกี้กำลังทำเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ได้นะเรามาแบบไม่ได้เลยแชร์ and our beloved customer
เราเออ share from our beloved customer นะครับ ก็แน่นอน
yes sir มันแปลว่าอะไรคะ
ก็แชร์ก็คืออ่าแชร์เป็นหมายความว่าการเก็บ
เก้าอี้
ไม่ใช่ครับแชร์คือหมายความว่าการเก็บแชร์
ไม่
อ่าเป็นมือมือจะมีเท้ามีเปีย
เปีย โอเค
ไม่ใช
ใช่
่ แชร์ในที่นี้หมายถึงนะครับร่วมแบ่งปันนะครับ share from our beloved beloved ตัวนี้นะครับเป็นเป็นคำที่ทำให้แปลว่าเป็นที่รักนะครับ
อ๋อก็คือ love ที่เรารู้ว่ารักกันอยู่แล้วก็ love ก็เป็น
beloved ก็คือถูกถูกรักนะครับถูกรัก
ถูกรัก
customer นะครับก็เป็นร่วมแบ่งปันนะครับกับลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับลูกค้าที่เรารักนะครับของเรา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนุกกี้จะขอร่วมแบ่งปันเดี๋ยวนี้นะบัตรนาวเลยนะ
ขออนุญาต โพสเลยครับ
เมื่อกี้พาไปยืนยันมาแล้วใช่ปะ ยืนยันเสร็จแล้วทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าเราจะหาอะไรใส่ท้องได้มั่งอ่ะ
นุกกี้เป็นคนที่สวยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นุกกี้เป็นคนที่สวยมากๆนะครับแต่นิดนึงแนะนำนิดนึงนะครับกรุณาอย่ามองใกล้นะครับเพราะหลายๆครั้งนะครับที่วูดดี้ทำงานเพลินๆนะครับคิดได้เพลินๆแล้วหันไปเจอหน้านุกกี้บางครั้งมันก็มีการตกใจขึ้นมาบ้าง
อะไรอะไรบูดี้อะไร
ว่า เป็นคนสวยไงจริงๆบางบางครั้งมันสวยแบบสวยแบบไม่สวยแบบไม่เอาเพื่อนเอาฝูงสวยแบบข่มขู่เพื่อนสวยแบบนะอาจจะแต่สวยนะครับเป็นอาหารแนะนำนะ
เออแล้วทำไมต้องตกใจอ่ะ เกี่ยวเกี่ยวไหมอะ
เกี่ยว
พยายามโยงหน้าดูอ่ะ
เกี่ยวเกี่ยวก็เป็นไก่ทอดน้ำตก ทอดมันแต่ว่ามุมนี้เมื่อกี้เราเดินเข้ามานะครับเป็นต้องเรียกได้ว่ามีมุมหนึ่งที่เรียกว่ามันน่าประทับใจมากๆนะครับเป็น
ค่ะ ใช่ประชาชนชาวไทยต้องแบบว่าเห็นแล้วต้องน้ำตาไหลรินนะขอแชร์ค่ะ
ต้องเรียกได้ว่าเป็นรูปที่มีทุกบ้านเอาเพลงเพราะนะ
ใช่ เพราะต่อดีพยายาม
ตรงนี้นะครับ
ทางนู้นเลยค่ะอยากรู้ไหมคะว่าอะไร เราสองคนก็มาทำความดีนิดนึงจะก้มลงกราบเหรอจะยังไงดีบูดี้
ก็ต้องก็ต้องกราบอย่างนี้เลยครับต้องสวัสดีแบบนี้ครับสวัสดีหญิงเนี่ยน่าจะโอเค
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า รายการซ่าราตรีแห่งโสพลเคเบิลพัทยา
นะครับ
วูดดี้ มืออย่างเดียวไม่พอมั้งคะ
ต้องล้างหน้าด้วยครับ
ทั้งหน้าเลยอะค่ะ
ทำไมอะครับ
คือแบบว่าหน้ามันมากเลยอะ
อย่าลูบนะครับอย่าลูบอย่าลูบอย่าลูบ
อะไรคะ
อย่าลูบอย่าลูบ
เดี๋ยวแป้งออกหมดใช่ปะ
ไม่ได้
แป้งมันด้วยอะ ไหวไหมนุกกี้สวยอะสวยมากสวยสุดสวยที่สุดในสามโลกอะจะบอก
โอ้มีแบบมีไก่ด้วย
โอ้ขอบคุณนะวูดดี้ไม่ใช่ปีนี้ไม่ใช่ปีไก่นี่
มีไก่ด้วยแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับนุกกี้ครับ
เดี๋ยวก็ลากลงน้ำก็เลยทีเดียว
เรียนเชิญเลยครับผม enjoy เลยครับ
ไม่ก็วูดดี้ตอนนี้วูดดี้แย่งกินไปแล้วไม่ใช่หรอ
ช่วงนี้นะครับจะว่าอะไรวูดดี้ได้หมดเลยเพราะว่าวูดดี้ in love มากๆ
หรอวูดดี้ love หรอ
คือช่วงนี้แบบ ที่สุดนะครับแล้วก็นุกกี้จะว่าอะไรวูดดี้วูดดี้จะไม่โกรธเลยเพราะว่าคือหัวใจของเรามันพร้อมที่จะรับอะไรทุกอย่างอยู่แล้วไง
จริงอ่ะ
แล้วนุกกี้เป็นไงบ้างเรื่องความรัก
เอาเรื่องจริงหรือเรื่องจริง
เอาเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงใช่ป่ะ serious ใช่ป่ะ
เอา serious
seriously ก็แบบว่าก็มีนะแบบกิ๊กกิ๊กกักกักกิ๊กกิ๊กแต่ว่าคงจะแบบไม่ได้ in love ขนาดวูดดี้วูดดี้แบบหัวใจชมพูไปหมดพองโตมาก
ปีนี้เป็นปีของเขา
หรอ ไม่ใช่ปีชงใช่ป่ะปีที่แล้วปีชง
ปีที่แล้วก็ค่อนข้างชงแต่พยายามหลีกเลี่ยงจะไปนั่งใกล้ถังน้ำแข็ง
เพราะกลัวโดนเขาสั่งชงใช่ป่ะ
อืมแต่ปีนี้คือไม่ละปีนี้คือเป็นปีของเขา
แต่นี่จะบอกคุณผู้ชมว่าพอเราเดินเข้ามาในร้านเนี่ยนะ
จ้ะ อืม
มีทั้งในส่วนของการ decorate ที่เป็นแบบเก่าๆ จะไปดูทำไม
ไม่เผื่อมีอะไรเหลือ
ไม่ได้เลย นี่ค่ะ ที่ไปที่มาของร้านเรือไม้ใช่ป่ะ เรือไม้
เล่นง่ายไปป่ะครับคุณ
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เรือ ไม้
ไม้
นี่ก็ต้องเป็นเรือแชร์สิ
เออ ดีนะไม่เป็นเรือแจวเรือแชร์
นี่ไงเรือ
แชร์กันไปแชร์กันมา
แชร์
เรือ
เรือแชร์
แชร์